We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่ในหน่วยวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ค่ะ วันนี้ครูพลอยกับครูปุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ลักษณะของขวัญและบัตรอวยพรกันค่ะ
ค่ะของขวัญและบัตรอวยพรหรือสคสนะคะ เราจะนำมามอบให้เพื่อนให้ผู้ใหญ่หรือให้กับคนที่เรารักนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่ของทุกๆปีค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูของขวัญและบัตรอวยพรในแบบต่างๆกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
บัตรอวยพรหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสคสนะคะ ย่อมาจากคำว่าส่งความสุขค่ะ เป็นบัตรอวยพรที่ส่งให้กันเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสคสแผ่นแรกของไทยเรามีมานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ ลักษณะของสคสนะคะ จะมีรูปภาพสีสัน ลวดลาย งดงาม และด้านในสคสนะคะ จะมีข้อความที่เขียนอวยพรทั้งแบบคำกลอน และข้อความที่อวยพรสิ่งดีๆให้กันในวันปีใหม่นั่นเองค่ะ
นอกจากบัตรอวยพรที่เรามอบให้กันในวันปีใหม่แล้ว ก็จะมีของขวัญที่เราจะมอบให้กันในช่วงนี้ด้วยนะคะ การมอบของขวัญให้เพื่อนก็จะเป็นขนม ช็อกโกแลต ของเล่น สำหรับการมอบให้ผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะนิยมเป็นของขวัญหรือกระเช้าเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ลักษณะของขวัญและบัตรอวยพรกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะปีใหม่นี้นะคะ เด็กๆก็นำของขวัญและบัตรอวยพรไปมอบให้กับคนที่เด็กๆรักด้วยนะคะ ปีใหม่นี้คุณครูขออวยพรให้เด็กๆมีความสุขมากๆนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ